เอาให้พอใจ
เบลเก่งค่ะลูกเบลไปทางนู้นเลยลูกเบล
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้ครูปุ๊จัดการเด็กดื้อก่อนค่ะเด็กเล็กๆต้องครูปุ๊ค่ะ เด็กโตๆแม่เอง เฮียทำอะไรอยู่คะเฮียไปช่วยดูน้องลูกไป นั่งดูน้องเดี๋ยวแม่จัดการน้องนี่ก่อน
นี่ดังๆ
ให้ครูปุ๊จัดการนี่แม่เพิ่งจะไปจัดการเดอะซันมาเนี่ย
นี่ดังๆค่ะ
เมื่อเช้าเพิ่งจะจัดการเดอะซันมา
ไหน
ไปหมดแล้วค่ะเพื่อนไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วตัวเองไม่ต้องไป แล้วรอไม่ได้ค่ะเอาเข้าไป
ทำร้ายตัวเองเมื่อไหร่ก็จับมัดเลยลูก กติกาต้องเป็นกติกา
ไม่ได้อะไรอ่ะ
แก้นิสัยไม่ได้สักที
โวยวาย โวยวายเหรอ ได้ไหม ฮะรอได้ไหมเพื่อนเขาไปเที่ยวแล้วรอได้ไหมคะ ฮะ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องไป เขาไปที่นู่นแล้วไปกินข้าวก็รอไม่ได้ ไปเลยค่ะ
บอกที่ลูกบอกที่ รอได้ไหมพูดลูกสุพรีมพูดลูก
รอได้ไหมคะ รอได้ไหมคะ รอได้ค่ะ
ได้ไหมครับ
รอได้วันหลังก็ค่อยดูใหม่ค่อยไปใหม่วันนี้ยังไม่ให้ไป เข้าไปเดี๋ยวก็ไปอาละวาดที่ร้านอาหารรอไม่ได้ เข้าใจไหมคะถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องไป ยังไง
มีกัดฟันอีกนะนี่
ยังไงอ่ะดังดังดังเอาอีก
มีกัดฟันอีกเหรอ
เอาเลยค่ะดังดัง ดังดัง ดังดังค่ะ
อ๋อมีกัดฟันด้วยนะ
เหอะเอาเต็มที่ ให้เต็มที่
จะ
ยังไง เอาให้ดัง
มีกัดเคี้ยวฟันอีก
สนุกจังเลย โอ้
โอ้
สนุกจังเลย อ๋อต้องไปอยู่กับเพื่อนนะอ๋อ แล้วไง แล้วไง เอาลองดังๆเผื่อจะได้ไป เอาเลยค่ะดังๆดังๆไม่แรงแค่นี้เอาอีก ดังดังกว่านี้ ไม่แรงแค่นี้
เดี๋ยวแม่ดูให้ต่อลูกไปผู้รับโทรศัพท์ไป